ผมสุภชัยมุลินนะครับ เป็นเจ้าของสวนทุเรียน ที่ท่าแพอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่ก็จะมีต้นทุเรียนอยู่ประมาณ 1,400 ต้น พื้นที่ 60 ไร่ เป็นหมอนทองแล้วก็มูซันคิงครับ ปีนี้คาดหวังตอนแรกเป้าหมายอยู่ที่ 70 ตันครับ แต่พอเก็บเข้ามาจริงๆ มันได้ประมาณ 90 ตัน ถือว่าประสบความสำเร็จ วิจัยเรื่องเกี่ยวกับการปรับ VPD แล้วก็การทำให้ลูกกินอาหารและเติบโตขึ้น ประมาณ 66 ถ้าเราเพิ่มความชื้นครับ การขาดน้ำทำให้ลูกร่วงเหมือน ถ้าสมมติปากใบไม่ยอมทำงาน น้ำมันก็ลำเลียงน้ำไปถึงลูกไม่ได้ ถ้าเกิดหน้าแล้งก็จะทำให้ลูกร่วง ถ้าเราเพิ่มความชื้นตรงนี้ได้ ปากใบเปิดการคายน้ำปกติ น้ำก็จะลำเลียงอาหารไปถึงลูก และลูกก็จะอยู่ครบ ครับ
ศึกษาพวกนี้มาจากไหน
ผมเคยปลูกเป็นโรงเรือน indoor มาครับ
เอาละทำไมถึงมาสนใจเกษตร
<laughs> เพิ่งรู้ตัวเหมือนกันครับว่าชอบต้นไม้ก็หลังเรียนจบ ก็เลยตั้งใจจะมาทำสวนช่วยพ่อ
โอเค